สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลอีกหนึ่งครั้งพร้อมแนวทางดีๆ คัดเน้นๆให้ทั้งหมด 1 คู่เหมือนเดิมนะครับ แต่อย่าลืมนะผมใครที่อยากเข้ากลุ่มกับผม กดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะ เดี๋ยววันนี้มาจัดให้ก็เป็นศึกคาราบาวคัพอังกฤษนะผมเตะเวลาตี 3นั่นเองเป็นคู่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ แมนซิตี้นะครับผมฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเนี่ยถือว่าดูดีอย่างมากชนะไป 4 แพ้ไป 1 แต่ลิเวอร์พูลก็ใช่ย่อยนะครับผมฟอร์มเท่ากันกับแมนซิตี้เลย ชนะไป 4 แพ้ไป 1 นะครับ แต่ถ้าให้พูดถึงเรื่องสถิตินะผมคู่นี้เคยเจอกันมาทั้ง 5 นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมยังไม่สามารถชนะทางลิเวอร์พูลได้เลยนะครับผมด้วยการที่เสมอไป 2 นะผมและแพ้ไปถึง 3 นัดนะครับแต่ถ้าให้มองในเรื่องปีนี้เฉพาะแค่ปีนี้นะผมเจอกันมาแล้วทั้งหมด 2 ครั้งนะผมในคอมมูนิตี้ชิลด์ก็เป็นทางลิเวอร์พูลนะผมชนะแมนซิตี้ไปได้ถึง 3-1 แล้วก็ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมเป็นทางแมนซิตี้นะบุกไปเยือนลิเวอร์พูลที่แอนฟิลด์นะผมก็แพ้มา 1-0 นะครับแล้วให้พูดถึงเรื่องฟอร์มนัดล่าสุดของทางแมนซิตี้เนี่ยก็มีการแค่กระชับมิตรแค่นัดเดียวนะครับผมนัดที่ไปเจอกับทางคิโอน่านะครับก็ชนะมาได้ถึง 2-0 ก็เตะในบ้านตัวเองด้วยนะครับกับการกับลิเวอร์พูลนะครับผมได้กระชับมิตรทั้งหมด 2 ครั้งนั่นเองนะครับผมนัดล่าสุดก็ไปชนะเอซีมิลานมาได้ถึง 4-1 ที่เตะที่ดูไบนั่นเองนะครับผมแล้วก่อนหน้านั้นไปแพ้ลียง 3-1 นะผมทั้งที่ขึ้นนำก่อนนะครับ ถ้าให้มองเรื่องความพร้อมของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็นิดนึงนะผมเพราะตัวหลักๆตัวจริงเนี่ยก็เพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาตินะผมและเพิ่งได้ซ้อมกับทีมในเขาเรียกว่าเมื่อวานนี้เองนะผมอาจจะยังไม่ได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้นะผมคาวินฟิลิปนะครับผมคายวอลเกอร์ฟิลโฟเดนจอห์นสโตนแจ็คกิลลิตนะผมเจ้ากันเทโลเบรโดซิวานะครับผมแล้วก็เป็นแอเดอร์สันนะแล้วก็ฮูเลียนอัลวาเรสนะครับผมฮูเลียนอัลวาเรสนี่ก็เขาเพิ่งได้แชมป์นะก็ยังฉลองกันอยู่เลยนะผมเป๊ปยังออกให้สัมภาษณ์เลยว่าก็ทางอาร์เจนตินาก็ยังฉลองแชมป์กันอยู่เลยนะผมก็อาจจะยังไม่ได้มาพร้อมลงในตอนนี้นะครับส่วนถ้ามองในเรื่องความพร้อมเนี่ยก็อาจจะเป็นทางสเตฟานออติก้านะผมเป็นผู้รักษาประตูมือ2นะครับผมก็เฝ้าเสาวันนี้นะครับ แบ็กซ้ายนะผมก็เป็นทางเซอร์จิโอโกเมสนะผมแบ็กขวาดาวรุ่งอย่างลิโก้ลูอิสนะครับเซนเตอร์แบ็ก2ตัวเนี่ยก็จะเป็นทางลาป็อกกับทางอาคันจี้นั่นเองนะครับส่วนกองกลางนะครับผมก็จะมีเควินเดบอยนะผมกุนโดกันแล้วก็จะเป็นทางโรดี้นะครับผมมาดูแนวรุก3ตัวนะผมถ้าริมเส้นทางซ้ายเนี่ยอาจจะเป็นทางโคพาเมอร์นะทางขวาจะเป็นริยาดมาเลสนะผมหน้าเป้าก็ต้องเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อยู่แล้วนะครับถ้าให้มองในเรื่องตัวสำรองก็อย่างว่านะแมนซิตี้นะผมตัวจริงตัวสำรองมาเล่นทดแทนกันได้นะผมแล้วก็นักเตะที่ว่า10คนที่ผมกล่าวไว้ตั้งแต่ตอนแรกก็อาจจะเป็นตัวสำรองในนัดนี้นะผมถ้ารูปเกมจะไม่ดีขึ้นอาจจะได้เข็นลงนะครับอาจจะได้ส่งลงนั่นเองส่วนทางลิเวอร์พูลนะครับผมก็ตัวที่ไม่พร้อมจริงๆที่บาดเจ็บจริงจะมีอาตูนะครับผมดีโก้โจต้าแล้วก็หลุยดีอาร์นั่นเอง และนักเตะที่ไปรับใช้ทีมชาติและยังไม่กลับมาก็จะมีทางโกนาเต้กับเวอร์จิลฟานไดนั่นเองนะครับหลักๆที่กลับมาแล้วนะครับผมก็มีอลิสันเบเกอร์นะครับผมเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟาบินโยโรเบอร์สันแต่ก็อาจจะยังไม่ได้ลงนะผมเพราะว่าเขาเพิ่งกลับมานั่นเองนะครับอาจจะยังไม่ได้ซ้อมกับทีมในแท็กติกใหม่ๆอะไรหรือเปล่านะผมก็อาจจะ ต้องรอเช็คอีกหนึ่งครั้งนะครับผมแต่ถ้าให้มองแล้วผู้รักษาประตูก็อาจจะเป็นทางเคเลเฮอร์นะครับผมแบ็กซ้ายนะผมอาจจะเป็นเซมิคาร์นะผมแบ็กขวาก็จะเป็นทางคาวินแรมซี่นะครับส่วนเซนเตอร์แบ็ก2คนนะครับผมก็เป็น2โจโกเมสและโจเอลมาติปนั่นเองนะครับส่วนกองกลางนะครับผมก็จะเป็นเจลมิลเนอร์นะครับผมดีโก้คันทาร่าฮาวิเอเลียนนะส่วนแนวรุกนะครับผมก็เป็นมูเมดซาร่านะครับผมฟาบิโอคาวาโยนะแล้วก็เป็นทางโรเบโตเฟอร์มิโนนั่นเองนะครับถ้ามองจากคู่นี้แล้วนะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าแมนซิตี้มีความพร้อมกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมในเรื่องแนวรุกกองกลางกองหลังเนี่ยสามารถเล่นเปลี่ยนทดแทนกันได้หมดเลยแตกต่างจากลิเวอร์พูลนะผมที่ว่ารู้สึกว่าตัวสำรองมาเล่นแทนตัวจริงไม่ค่อยได้นะผมปัญหาเนี่ยก็ของลิเวอร์พูลยังแก้ไม่ขาดนะผมแล้วก็มีตัวหนึ่งนะผมที่รู้สึกว่าจะกลับมาพร้อมแล้วอย่างดาวินนูนเยสนะผมว่าจะมาแทนหน้าเป้าของเฟอร์มิโนได้หรือเปล่านะผมก็ต้องรอลุ้นกันหนึ่งทีนะผมแต่ถ้าให้มองจริงคู่นี้ถ้าให้มองโดยรวมแล้วก็ต้องมองไปที่ทางแมนซิตี้ดีกว่านะผมเพราะว่าแฮนดิแคปเปิดมาครึ่งตัวนะถ้าจบแค่1ประตูทุกอย่างคือจบเลยนะผมนัดนี้ผมเลยมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ชนะได้แน่นอนนัดนี้ขอจิ้มไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็คัดไปเน้นๆทั้งหมด1คู่นะผมแต่อย่าลืมนะใครที่อยากจะมาเป็นครอบครัวด้วยกันอยากจะมาเข้ากลุ่มด้วยกันกดลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ